PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องชีวสารสนเทศ หรือ bioinformatics กัน คือมันเหมือนเป็นทีม IT ของวงการชีวภาพเลยนะครับ ในยุคที่ข้อมูลมันโอ้โหเยอะมากเป็น Big Data ไปแล้ว ซึ่งมันสำคัญมากๆเลยในการทำความเข้าใจข้อมูลชีวิตมหาศาลสมัยนี้
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่า เอ๊ะ ชีวสารสนเทศนี่มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงจำเป็นมากๆในยุคนี้ แล้วข้อมูลที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง มาจากเทคโนโลยีไหนบ้าง แล้วก็แน่นอนค่ะ ความท้าทายต่างๆ ที่เราต้องเจอ
น่าสนใจมากครับ งั้นคำถามแรกเลย ทำไมสาขานี้มันถึงเกิดขึ้นมาล่ะครับ แล้วมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คือจุดเริ่มต้นมันมาจากการที่ข้อมูลทางชีววิทยา โดยเฉพาะข้อมูลลำดับพันธุกรรมเนี่ยค่ะ มันเพิ่มขึ้นแบบโห เยอะมากจริงๆ เยอะจนนักชีววิทยาแบบเดิมๆเนี่ยตามไม่ทันและวิเคราะห์ไม่ไหว ชีวสารสนเทศก็เลยเกิดขึ้นมาค่ะ มันคือการเอาความรู้หลาย ๆ ด้านมารวมกัน ทั้งชีววิทยาการคอมพิวเตอร์ แล้วก็พวกคณิตศาสตร์ สถิติ เพื่อจะสร้างเครื่องมือทางคอมพิวเตอร์ขึ้นมาช่วยจัดการ วิเคราะห์ แล้วก็หาความหมายจากข้อมูลชีวภาพพวกนี้ เหมือนเรามีข้อความสั้นๆ เป็นพันล้านข้อความเลยค่ะ แล้วเราต้องอ่านให้เข้าใจ ชีวสารสนเทศก็คือเครื่องมือที่มาช่วยเราตรงนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าหัวใจหลักเลยก็คือการจัดการกับข้อมูลที่มันเยอะมากๆใช่ไหมครับ ที่มาจากเทคโนโลยีหาลำดับพันธุกรรม ที่เดี๋ยวนี้มันทั้งเร็วทั้งถูกลงเยอะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ช่วยให้เราค้นพบอะไรใหม่ๆเยอะขึ้นด้วย อย่างยีนใหม่ หรือกลไกโรคอะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณอย่างเดียวนะคะ ความซับซ้อนหรือ complexity ก็สำคัญมาก คือข้อมูลชีวภาพเนี่ย มันโยงกันไปหมดเลยตั้งแต่รหัส DNA ไปจนถึงเซลล์ทำงานยังไง ร่างกายทำงานยังไง ส่วนเรื่องการนำไปใช้ประโยชน์นี่ก็แบบว่ามีพลังมากๆค่ะ ตั้งแต่พัฒนายาเลย เช่น หาเป้าหมายยาใหม่ๆ ที่มันแม่นยำขึ้น หรือออกแบบยาที่ผลข้างเคียงน้อยลง ซึ่งมันช่วยประหยัดเวลาประหยัดเงินในการทดลองไปได้เยอะมากเลยนะคะ หรือจะไปทางการแพทย์แม่นยำ หรือแม้แต่ในโรงงานอุตสาหกรรมก็ช่วยได้ อย่างการระบุสายพันธุ์จุลินทรีย์ หรือดูว่ามีการกลายพันธุ์อะไรไหม เพื่อปรับปรุงการผลิตให้ดีขึ้น
ครับผม แล้วข้อมูลที่ว่าเยอะๆซับซ้อนซับซ้อนเนี่ยครับหน้าตาหลักๆมันเป็นยังไงครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
อื หลักๆที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะเป็นข้อมูลลำดับค่ะ หรือ sequence data ก็พวกลำดับ DNA ที่เป็น ATCG หรือลำดับ RNA ที่เป็น AUCG หรือถ้าเป็นโปรตีนก็จะเป็นลำดับกรดอะมิโน 20 ชนิดนะคะ
อ๋อครับครับที่เป็นรหัส
ใช่ค่ะ แต่จริงๆ แล้วมันก็ยังมีข้อมูลแบบอื่นที่สำคัญมากๆ เหมือนกันนะคะ
อย่างเช่นอะไรอีกครับ
ก็จะมีข้อมูลโครงสร้างหรือ structural data ค่ะ อย่างโครงสร้าง 3 มิติของโปรตีน
อ๋อ ที่ AlphaFold ทำนายได้แม่นๆ นั่นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตัวนั้นเลย เดี๋ยวนี้ AI เก่งขึ้นมาก แล้วก็มีข้อมูลการแสดงออกของยีน หรือ gene expression data อันนี้จะบอกว่ายีนไหนทำงานมากน้อยแค่ไหนในสภาวะต่างๆ แล้วก็ยังมีพวกข้อมูลปฏิสัมพันธ์ หรือ interaction data ที่บอกว่าโมเลกุลต่างๆ มันทำงานร่วมกันยังไง เป็นเครือข่ายแบบไหนค่ะ
พอพูดถึงข้อมูลลำดับเยอะๆ ก็นึกถึงตัวเทคโนโลยีที่สร้างมันขึ้นมาเลยครับ คือ Next Generation Sequencing หรือ NGS ที่เขาเรียกกัน อันนี้คือตัวที่เปลี่ยนวงการเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ NGS หรืออีกชื่อคือ High Throughput Sequencing นี่แหละค่ะ ตัวเปลี่ยนเกมเลย เพราะมันอ่านลำดับพันธุกรรมได้ทีละเยอะมากๆ พร้อมๆกันแบบขนานเลยค่ะ ซึ่งมันเร็วกว่าถูกกว่าวิธีเดิมๆ ที่ชื่อแซงเกอร์เยอะมากๆ หลักการคร่าวๆนะคะ ก็คือเตรียมตัวอย่างตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆเพิ่มจำนวนแต่ละชิ้น แล้วก็อ่านลำดับเบสพร้อมๆ กันเป็นล้านๆชิ้นเลย เสร็จแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยประกอบร่างช่วยวิเคราะห์ค่ะ
ซึ่ง NGS ก็มีหลายแบบย่อยๆ อีกนะครับ อย่างที่ได้ยินบ่อยๆ ก็ Whole Genome Sequencing ดูทั้งจีโนมเลย หรือ RNA-seq ที่เอาไว้ดูว่ายีนไหนทำงาน แล้วข้อมูลดิบๆ ที่ออกมาจากเครื่องหรือ raw reads นี่มันคงเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆ แบบเยอะๆ มากๆ เลยสิครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ raw reads มันคือลำดับสั้นๆ จำนวนมหาศาลเลย เราต้องเอาไปผ่านกระบวนการที่เรียกว่า mapping ก่อน คือเอาไปเทียบกับจีโนมอ้างอิงหรือ reference genome เพื่อจะหาว่า เอ๊ะ ไอชิ้นเล็กๆ แต่ละชิ้นเนี้ยมันมาจากตำแหน่งไหนบนแผนที่ใหญ่ พอรู้ตำแหน่งแล้วเราถึงจะไประบุความแตกต่างได้ เช่นการกลายพันธุ์ หรือไปวัดระดับการทำงานของยีนได้ค่ะ
โอ้โหข้อมูลมันไหลมาเยอะขนาดนี้ แล้วนักวิจัยทั่วโลกเขาเอาไปเก็บที่ไหน เขาถึงกันยังไงครับ ต้องมีแหล่งกลางๆ ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เราเรียกว่าฐานข้อมูลชีวภาพ หรือ biological databases มันเหมือนเป็นห้องสมุดดิจิตอลขนาดยักษ์เลยค่ะ ที่สำคัญสำคัญก็เช่นNCBI ของอเมริกา อันนี้ใหญ่มาก มีทั้ง Gene Bank เก็บข้อมูลลำดับ PubMed บทความวิจัย หรือถ้าเน้นโปรตีนก็จะมี UniProt ถ้าเน้นโครงสร้างสามมิติก็จะมี PDB ค่ะ ฐานข้อมูลพวกนี้สำคัญมากๆค่ะ เป็นศูนย์กลางให้นักวิจัยทั่วโลกเข้ามา แบ่งปันข้อมูลเข้าถึงข้อมูล แล้วก็ต่อยอดงานวิจัยกันได้
การเข้าไปใช้ก็คงคล้ายๆใช้ Search Engine แต่เป็น Search Engine สำหรับข้อมูลชีวภาพโดยเฉพาะเลยนะครับ
คล้ายๆค่ะ แต่ก็จะซับซ้อนกว่าหน่อย เพราะข้อมูลมันเชื่อมโยงกันเยอะ ซึ่งนี่ก็เป็นความท้าทายใหญ่เลยค่ะ คือการจัดการข้อมูล Big Data พวกนี้ ทั้งเรื่องปริมาณที่มันเยอะมากหรือ volume ความหลากหลาย ความซับซ้อนหรือ variety complexity แล้วก็เรื่องพลังประมวลผล การจัดเก็บข้อมูลที่ต้องใช้ทรัพยากรเยอะมาก storage processing ความเร็วที่ข้อมูลมันเพิ่มขึ้นตลอดเวลาหรือ velocity แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ความถูกต้องน่าเชื่อถือของข้อมูลหรือ veracity quality ค่ะ
ครับ เรื่องความถูกต้องนี่น่าจะสำคัญสุดๆเลย โดยเฉพาะถ้าจะเอาข้อมูลไปใช้จริง ๆ อย่างผลิตยาหรือการแพทย์
เป็นประเด็นใหญ่เลยค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ต้องเป๊ะมาก ๆ อย่างการผลิตยา ที่ต้องทำตามมาตรฐาน GMP เขาจะเน้นมาก ๆ เรื่องความสมบูรณ์ของข้อมูล หรือ Data Integrity คือข้อมูลต้องเชื่อถือได้ ไม่ถูกแก้โดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องมีการตรวจสอบย้อนกลับได้ หรือ Audit Trail ว่าใครทำอะไรกับข้อมูลบ้าง แล้วก็ต้องมีการรับรองความถูกต้องหรือ validation ของซอฟต์แวร์ที่ใช้ด้วยค่ะ ความท้าทายพวกนี้แหละค่ะ ที่มันผลักดันให้เราต้องพัฒนาเครื่องมือชีวสารสนเทศใหม่ๆ ตลอดเวลา รวมถึงเอา AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ด้วย
สรุปได้ว่าชีวสารสนเทศนี่กลายเป็นเครื่องมือที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยจริง ๆสำหรับชีววิทยายุคใหม่นะครับ ทั้งช่วยจัดการข้อมูลสารพัดแบบ ทั้งลำดับ โครงสร้าง การแสดงออก ที่ส่วนใหญ่ก็มาจากพลังของ NGS แล้วก็มีฐานข้อมูลกลางให้ใช้ แต่ก็ยังมีความท้าทายเรื่อง Big Data ที่ต้องพัฒนาวิธีรับมือกันต่อไป
ใช่ค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายมุมมองชวนคิดไว้นิดนึงนะคะ ว่าการที่เราเริ่มเข้าใจ เริ่มจัดการภาษาแห่งชีวิตที่อยู่ในข้อมูลมหาศาลนี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องค้นพบทางวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนะคะ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเรื่องสุขภาพ การรักษาโรค หรือแม้แต่การสร้างผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไปเลย ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าในอนาคตเราสามารถอ่านและตีความภาษาที่ซับซ้อนนี้ได้แม่นยำลึกซึ้งยิ่งกว่านี้อีก มันจะเปิดประตูไปสู่อะไรใหม่ ๆ ที่วันนี้เราอาจจะยังนึกไม่ถึงก็ได้ค่ะ